หนึ่งนิสัยขัดขวางการสอบติด เป็นหนึ่งนิสัยที่พี่แกะรอยมาจากตัวพี่เอง เนื่องจากตัวพี่เองเคยสอบไม่ติดมหาลัยมาก่อน มันก็คือการเรียนแล้วไม่ทวน ตัวพี่เองตอนอยู่ม .หก เป็นคนที่ชอบเรียนพิเศษมากๆ พี่เรียนวิชาคณิตถึง สาม ที่ แต่ปัญหาคือพอตอนจะสอบจริงๆอ่ะพี่แทบจะจำอะไรไม่ได้เลย สาเหตุมาจากพี่เรียนแล้วไม่ทบทวน มันเหมือนกับสิ่งที่พี่เรียนมาแทบจะเป็นศูนย์เลย แต่ในทางกลับกันคือเพื่อนบางคนไม่ได้เรียนพิเศษ เพื่อนบางคนเรียนพิเศษที่เดียว แต่เขากลับจำมันได้จนถึงวันสอบ เพราะว่าเขาเรียนเสร็จแล้วเขาเอาสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยมาทวนภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทวนทำสรุปทำการบ้านหรือโจทย์เสริมก็ได้ มันจะเป็น สาม สิ่งที่ทำให้น้องจำเนื้อหาจำสูตรได้จนถึงวันสอบเลย
สำหรับน้องที่ไม่มีพื้นฐานพี่ขอแนะนำคอร์สคณิต alevel เด็ก หกสิบเก้า ราคาพิเศษอยู่ที่ สี่พันหกร้อยห้าสิบ บาท แต่ถ้าใครมีพื้นฐานอยู่แล้วอยากเน้นทำโจทย์อย่างเดียว พี่ขอแนะนำคอร์สตะลุยโจทย์คณิต alevel เด็ก หกสิบเก้า ราคาพิเศษอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาท แต่ถ้าใครอยากได้ทั้งสองคอร์สพี่ขอแนะนำเป็นโปรแพ็คคู่ที่ดีที่สุด ราคาพิเศษ หกพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ใครสนใจสมัครทักมาที่ math underscore daf มีตัว at sign ด้วยนะ พี่มั่นใจว่าคอร์สนี้จะช่วยให้เราสอบติดแน่นอน